สวัสดีครับครูตุ้ยทำตัวอย่างเกมนะครับ เป็นแนวทางให้น้องๆนะครับ ลองดูนะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นฉากแรกนะครับ จะเป็นฉากเริ่มต้นนะครับ มีเมนู มีเมนู เมนู สองเมนูนะครับ กดเริ่มเล่นที่เมนูเริ่มเล่นนะครับ เดี๋ยวกดธงเขียวก่อน มีเพลงประกอบด้วยนะครับ กดเริ่มเล่นนะครับ มี การ control ทิศทางของตัวละครนะครับ มีการ control โดยการยิง วัคซีนไปชนตัวไวรัสนะครับ แล้วสังเกตนะครับ เมื่อวัคซีนชนไวรัสเนี่ย ตัวคะแนนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็นฉาก เป็นพระอาทิตย์ เป็นก้อนเมฆ อันนี้คือฉากเล่นเกมนะครับ องค์ประกอบ ของการทำเกมจะต้องมีเมนูฉากเล่นเกมมีข้ามได้นะครับ แบบนี้ ไม่ชน อ่ะคราวนี้เราโดนไวรัสบ้าง แกล้งโดนไวรัสนะครับ นี่ พอแกล้งโดนไวรัสก็จะเปลี่ยนฉากไปเป็นฉากจบก็คือ game over แล้วนะครับ แล้วถ้าจะเล่นใหม่ก็จะมีปุ่มเล่น เห็นไหมฮะ พอกดปุ่มเล่นปุ๊บ จะเริ่มใหม่ทันที แค่นี้เองนะครับ แล้วก็กดเริ่มเล่นใหม่อีกที เล่นได้เรื่อยๆนะครับ คะแนนก็จะขึ้นตามปกติ โอเคไหมครับ พอเข้าใจไหม ทำแบบนี้นะครับ เวลาส่งประกวดนะครับ นี่